I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลเตรียมใช้แผนขอยืมตัวไรอัน สกราเฟนแบร์กมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลก่อนใส่ออปชั่นในการซื้อขาดในภายหลังนะครับอัปเดตรายงานข่าวล่าสุดดิวเกี่ยวกับการย้ายทีมของไรอัน กราเฟนแบร์กกองกลางที่ตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่ณตอนนี้มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าลิเวอร์พูลกำลังมีความต้องการเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวไรอัน สกราเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมให้ได้ก่อนตลาดซัมเมอร์นี้จะปิดตัวลงซึ่งแน่นอนว่าทางด้านลิเวอร์พูลมองว่าไรอัน สกราเฟนแบร์กนั้นคือมิดฟิลด์อเนกประสงค์ที่ทางลิเวอร์พูลนั้นมีความต้องการเป็นอย่างมากที่จะมีนักเตะรายนี้อยู่ภายในทีมในการลงสนามพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้โดยสถานการณ์ล่าสุดการย้ายทีมของไรอัน สกราเฟนแบร์กเข้าสู่ลิเวอร์พูลนั้นนะครับในตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังถูกบีบให้ทุกทิศทุกทางเพื่อต้องการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้เพราะทางเจอร์เก้นคล็อปเคยออกมายืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าต้องการกองกลางตัวใหม่เข้าสู่ทีมเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนั่นก็เพราะว่าการที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดนใบแดงไล่ออกในเกมนัดล่าสุดนั้นเสี่ยงต่อการถูกลงโทษแบนถึงสามนัดทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่สามารถหากองกลางที่เป็นตัวแทนของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มาลงเล่นในตำแหน่งดังกล่าวนี้ได้เลยฉะนั้นมันก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าในตอนนี้กองกลางของลิเวอร์พูลนั้นยังไม่พร้อมใช้งานเป็นจนจบฤดูกาลและตัวของไรอัน สกราเฟนแบร์กก็สามารถเข้ามาอุดรอยรั่วในตำแหน่งดังกล่าวนี้ได้เป็นอย่างดี โดยตามรายงานล่าสุดจาก เก้าสิบ มิลนะครับระบุว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ทราบข้อมูลจากไบเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าทีมของพวกเขานั้นยืนยันว่าจะไม่มีทางขายไรอัน สกราเฟนแบร์กออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนพร้อมยืนยันว่านักเตะรายนี้ก็ไม่ได้มีไว้ขายและเมื่อสถานการณ์การย้ายทีมของไรอัน สกราเฟนแบร์กยังคงเป็นแบบนี้และเวลาตลาดการซื้อขายนักเตะกำลังจะปิดตัวลงนั้นมันก็กระชั้นชิดเข้ามาทุกขณะดังนั้นณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมีความคิดว่าจะขอยืมตัวไรอัน สกราเฟนแบร์กมาใช้งานหนึ่งฤดูกาลและอาจจะใส่ออปชั่นในการซื้อขาดไว้ในภายหลังแนบเอาไว้ในสัญญายืมตัวอีกด้วยนั่นก็เพราะว่านักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่ทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นชื่นชอบเป็นอย่างมากและได้ย้ำกับทางทีมงานการเจรจาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะต้องคว้าตัวกองกลางรายนี้มาร่วมทีมลิเวอร์พูลให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆก็ตามทีนะครับโดยทางด้าน เก้าสิบ มิลก็เชื่อว่ามีโอกาสน้อยมากที่ทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นจะยอมปล่อยตัวไรอัน สกราเฟนแบร์กให้กับทางลิเวอร์พูลยืมตัวไปใช้งานหนึ่งฤดูกาลแม้ว่ามันจะเป็นแผนที่ดีและเหมาะสมกับช่วงเวลานี้แต่พวกเขาก็ยังไม่ลืมนะครับว่าณตอนนี้ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นก็มีความต้องการเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันที่อยากจะได้ตัวไรอัน สกราเฟนแบร์กและทางทีมปีศาจแดงนั้นก็พร้อมที่จะสู้ราคาแข่งกับทางลิเวอร์พูลดังนั้นในเมื่อลิเวอร์พูลของเรากำลังเป็นทีมที่มีคู่แข่งในเดี๋ยวนี้ซึ่งมันก็ชัดเจนแล้วว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็คงไม่ต้องการให้ลิเวอร์พูลคว้าตัวไรอัน สกราเฟนแบร์กเข้าสู่ทีมแบบง่ายๆอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีใดก็ตามทีนะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโคได้ยืนยันว่าไรอัน สกราเฟนแบร์กกองกลางของไบเยิร์นมิวนิกนั้นคือเป้าหมายที่แท้จริงของทีมลิเวอร์พูลในช่วงที่เหลืออยู่สำหรับตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโคเปิดเผยเองว่าลิเวอร์พูลได้พบกับเอเย่นต์ส่วนตัวของมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้มาแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาและเขาเองก็มีการพูดคุยกับทางด้านโทมัสทูเคิลสำหรับอนาคตของเขาภายในทีมเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลใหม่นี้ว่าเขายังคงอยู่ในแผนการทำทีมหรือไม่กราเฟนแบร์กรู้นี้ว่าอนาคตของเขาขึ้นอยู่กับการพูดคุยของเขากับสโมสรไบเยิร์นมิวนิกและพวกเขาก็ได้ให้สัญญาว่าเขาจะมีส่วนร่วมกับทีมอย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้ แต่สองเกมล่าสุดนะครับสำคัญมากเพราะไรอัน สกราเฟนแบร์กไม่มีโอกาสลงเล่นเลยแม้แต่นาทีเดียวและนั่นอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทางไรอัน สกราเฟนแบร์กตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ นี่คือข่าวจากลิเวอร์พูลเอ็กโค ผู้จัดการทีมโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคนะครับบอกใบ้พร้อมขายมานูโกเน่ให้กับลิเวอร์พูลแต่ต้องเป็นข้อเสนอก้อนโตเท่านั้นถอยหรือไปต่อดีโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคนะครับทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าณตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยตัวมานูโกเน่ออกจากทีมในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้หลังจากที่มีคำยืนยันที่ชัดเจนว่าณตอนนี้ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้กลับมาให้ความสนใจในตัวของกองกลางดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจากที่ณตอนนี้ทางด้านของมานูโกเน่นั้นได้หายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาลงฝึกซ้อมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นก็ทำให้ทางลิเวอร์พูลมองว่านั่นเป็นโอกาสที่ดีที่ทีมของพวกเขานั้นจะกลับมาไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวออกมาว่าทางด้านของ ซี อี โอ ของโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคนั้นก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาพร้อมขายมานูโคเน่ให้กับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยแต่ถ้าหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอก้อนโตเข้ามาที่สโมสรนั่นเพราะต่อให้ตัวของคนนั้นไม่อยากที่จะปล่อยตัวมานูโคเน่ออกจากทีมแต่ถ้าเป็นข้อเสนอก้อนโตแล้วแล้วก็ทีมของพวกเขานั้นก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ด้วยเช่นเดียวกันโดยล่าสุดนะครับทางด้านของโรลันด์ เวียกุสนะครับผู้จัดการทีมโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคก็ได้ออกมายืนยันข่าวดังกล่าวนี้อีกครั้งว่าสโมสรโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคนั้นพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอก้อนโตจากลิเวอร์พูลเพื่อพิจารณาขายมานูโคเน่ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนว่าตัวของเขานั้นรู้ดีว่าลิเวอร์พูลมีความต้องการที่อยากจะได้ตัวมานูโกเน่เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากและพวกเขาก็อาจพิจารณายื่นข้อเสนอเข้ามาในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะซึ่งตัวผมก็บอกตรงนี้เลยว่าหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอในจำนวนเงินที่เล็กน้อยเข้ามาเพื่อบีบให้ทีมของเราไม่มีทางเลือกนั้นมันก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแล้วเราก็จะไม่มีทางพิจารณาการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปในราคาที่ถูกอย่างแน่นอนดังนั้นจึงมีเพียงแค่ข้อเสนอก้อนโตเท่านั้นที่สามารถทำให้เราใจอ่อนยอมปล่อยตัวมานูโคเน่ออกจากทีมไปให้กับพวกเขาได้ก็ในด้วยกันนะครับทางด้านของสปอร์ตเบลก็ยืนยันว่าทางสโมสรโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคนั้นไม่มีความกดดันอะไรเลยที่จะต้องปล่อยตัวมานูโคเน่ออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเพราะกองกลางรายนี้ยังเหลือสัญญาอีกยาวนานกับสโมสรแห่งนี้และแผนการของพวกเขานั้นนะครับก็ไม่ได้มี การขายมานูโคเน่ออกจากทีมตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วแต่ข่าวที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางด้านโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคนั้นอาจจะกำลังหยั่งเชิงลิเวอร์พูลมากกว่าเพราะรู้ดีว่าพวกเขาอยากจะได้ตัวมานูโคเน่ไปร่วมทัพซึ่งแน่นอนว่าทางโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคนั้นน่าจะกำลังมองหาตัวเลขในการย้ายทีมที่ไม่ถึงกว่าหกสิบล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ยากที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะทางลิเวอร์พูลเองก็เคยประเมินเอาไว้แล้วว่ามานูโคเน่นั้นน่าจะมีค่าตัวในการย้ายทีมที่ไม่น่าจะเกินสี่สิบล้านปอนด์แน่นอนว่าณตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนจากทางด้านของลิเวอร์พูลแต่อย่างใดว่าพวกเขาหันกลับให้ความสนใจในตัวของมานูโคเน่อีกครั้งจริงหรือไม่ดังนั้นความชัดเจนในเรื่องนี้น่าจะมีออกมาเห็นอีกครั้ง ในช่วงท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้นะฮะ โรมาโน่ยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลปฏิเสธการคว้าตัวโซเฟียอัมราบัตด้วยตนเองเพราะอยากได้ตัววัตรุเอนโดมาร่วมทีมมากกว่า ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาตอบข้อข้องใจว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงได้ปล่อยโอกาสในการคว้าตัวโซเฟียอัมราบัตกองกลางดีกรีทีมชาติโมร็อกโกเข้าสู่ทีมนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมของนักเตะรายนี้มาอย่างยาวนานตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมมาจนถึงช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยหลายฝ่ายก็มองว่าเหตุผลสำคัญน่าจะมาจากการที่โซเฟียอัมราบัตนั้นไม่ต้องการที่จะมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลมากกว่านั่นเพราะทางลิเวอร์พูลนั้นมองว่าในเมื่อตัวนักเตะไม่มีใจให้กับสโมสรทางลิเวอร์พูลเองก็ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องไปง้อนักเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่ ตามการรายงานล่าสุดจากทางด้านของฟาบริซิโอโรมาโนสายข่าวทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาให้ข่าวผ่านทางช่อง YouTube Channel ของตัวเองโดยเขากล่าวว่าข่าวลือที่ออกมาว่าลิเวอร์พูลนั้นได้ล้มเลิกความสนใจในตัวของโซเฟียอัมราบัตกองกลางจากฟิออเรนติน่านั้นเป็นเรื่องจริงแต่ประเด็นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ตัวนักเตะไม่อยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่อย่างใดที่แท้จริงแล้วในช่วงที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีพอสมควรในการที่จะได้ตัวโซเฟียอัมราบัตมาร่วมทีมและทางด้านลิเวอร์พูลนั้นก็ได้มีการติดต่อโดยตรงไปยังตัวแทนของนักเตะรายนี้มาแล้วตั้งหลายครั้งและก็ดูเหมือนว่าการเจรจาที่ผ่านมานั้นก็ดำเนินการไปได้ด้วยดี แต่จุดเปลี่ยนสำคัญก็คือลิเวอร์พูลค้นพบวัตรุเอนโดซึ่งเป็นเป้าหมายใหม่ที่ตรงตามสเปคที่ทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการทำให้ลิเวอร์พูลนั้นหมดความท้าทายในตัวของโซเฟียอัมราบัตในทันทีและทีมหงส์แดงนั้นนะครับก็ได้ปฏิเสธโอกาสที่จะเซ็นสัญญากับโซเฟียอัมราบัตมิดฟิลด์ของฟิออเรนติน่าในช่วงซัมเมอร์นี้ในทันทีเพื่อไปหาวัตรุเอนโดซึ่งถือว่าเป็นนักเตะที่ทางยอกสมาเก้ให้คำแนะนำและเจอร์เก้นคล็อปก็หลงรักวัตรุเอนโดตั้งแต่เมื่อได้เห็นฟอร์มการเล่นครั้งแรกที่ทางทีมงานส่งมาให้ดูนั่นแหละครับจึงเป็นสาเหตุสำคัญว่าทำไมจู่ๆลิเวอร์พูลถึงปฏิเสธการย้ายทีมของโซเฟียอัมราบัตไปในทันทีและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทัพ และทั้งหมดนี้ผมขอยืนยันว่าลิเวอร์พูลไม่ได้พ่ายแพ้ในดีลการย้ายทีมของโซเฟียอัมราบัตให้กับใครทั้งนั้นแต่เป็นความต้องการของลิเวอร์พูลเองต่างหากที่ปฏิเสธดีลการย้ายทีมของโซเฟียอัมราบัตและหันไปคว้าตัววัตารุเอนโดเข้าสู่ทีมด้วยตัวของพวกเขาเองดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าวัตารุเอนโดนั้นคือผู้เล่นที่ทางลิเวอร์พูลตั้งใจจะซื้อเข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่ของฟาร์มโยและไม่ใช่การซื้อเพื่อขัดตาทัพแต่อย่างใดนะฮะ รุนแรงเกินไปลิเวอร์พูลของพวกเราครับได้ยื่นอุทธรณ์ใบแดงอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์แล้วนะครับยื่นอุทธรณ์โทษแบนแล้วลิเวอร์พูลตัดสินใจยื่นอุทธรณ์กรณีใบแดงของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในเกมเจอกับบอร์นมัธเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังเชื่อมั่นว่าโทษดังกล่าวรุนแรงเกินกว่าเหตุลิเวอร์พูลตัดสินใจส่งเรื่องยื่นอุทธรณ์ต่อสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ ต่อกรณีการโดนใบแดงของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาในเกมที่หงแดงเอาชนะบอร์นมัธ สามหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์อังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับโดยจังหวะดังกล่าวสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์เปิดปุ่มพุ่งเข้าเสียบใส่ไรอันคริสตี้จนเป็นเหตุให้โทมัสบรามอลส์ผู้ตัดสินควักใบแดงไล่ออกในทันทีแต่ดูจากภาพช้านะครับก็แสดงเห็นว่าไม่ได้มีการสัมผัสกันที่รุนแรงจนถึงขั้นต้องเป็นใบแดงแต่อย่างใดกระทั่งล่าสุดหงแดงได้ยื่นเรื่องอุทธรณ์ใบแดงของแม็กอลิสเตอร์ต่อ เอฟ เอ อย่างเป็นทางการแล้วซึ่งหากสำเร็จก็จะทำให้นักเตะไม่ถูกลงโทษแบนในอีกสามเกมถัดไปที่จะเจอกับนิวคาสเซิล แอสตันวิลล่าและวูล์ฟแฮมป์ตันก็คอยจับตาดูให้ดีๆครับในอีก สองสาม วันนี้น่าจะรู้ผลนะครับ สีแดงตลอดชีวิตไอเวนโทนี่ลั่นหัวใจมอบให้กับลิเวอร์พูลเท่านั้นแฟนพันธุ์แท้หงแดงไอเวนโทนี่ก็นักกฎการของเบรนท์ฟอร์ดนะครับสโมสรในศึกพรีเมียร์อังกฤษเผยตนเป็นแฟนพันธุ์แท้ของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กๆและทั้งหัวใจมอบให้กับทัพหงแดงเท่านั้น ดาวยิงเลือกผู้ดีนะครับในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่อยู่ในช่วงติดโทษแบนถึง แปด เดือนหลังฝ่าฝืนกฎเกี่ยวกับการพนันของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ และนักเตะจะกลับมาช่วยทัพผึ้งน้อยได้อีกครั้งก็ต้องรอจนถึงวันที่ สิบหก มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นอกจากนี้เขายังโดนปรับเงินจำนวน ห้าหมื่น ปอนด์ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านบาทอีกด้วย โทนี่ใช้เวลาว่างจากการไม่ได้เล่นฟุตบอลได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของ On the Daily of ซี อี โอ ซึ่งเป็นรายการพอดแคสต์เกี่ยวกับความผูกพันของเขากับลิเวอร์พูลว่าผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลมาตลอดทั้งชีวิตตั้งแต่เด็กๆเลยก็ว่าได้ผมชอบดูอาร์เซนอลและดูว่าพวกเขาเล่นกันยังไงแต่ใช่ผมเป็นสาวกลิเวอร์พูลผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลทั้งหัวใจนอกจากนี้แล้วนะครับหัวหอกดีกรีทีมชาติอังกฤษยอมรับว่านิสัยเสพติดการพนันส่งผลต่อชีวิตของเขามากๆตอนที่เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับข้อหาทั้งหมดถูกเปิดเผยมีหลายคนไปหาแม่ของผมที่ทำงานและพูดอะไรเยอะแยะมากมายผมอยู่ที่ปั๊มน้ำมันมีคนแปลกหน้าตะโกนอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะผมอยู่กับครอบครัวและลูกของผมและก็มีหลายคนตะโกนถ้อยคำแย่ๆออกมา กว่าจะผ่านช่วงเวลานั้นมาได้มันก็ยากมากผู้คนซึ่งปกติแล้วคุณไม่เคยคุยด้วยแม้แต่พ่อแม่ของผมหรือครอบครัวก็ไม่เคยคุยด้วยพวกเขาโผล่ออกมาแล้วพูดว่ามีเรื่องจะคุยกับไอเวนเมื่อเรื่องแย่ๆผ่านไปแล้วตอนนี้คุณก็ต้องการพูดและค้นหาว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงกันข้ามกับตอนที่ผมยิงประตูได้หรือถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษพวกเขาไม่ค่อยพูดอะไรมากนักแต่นี่แหละชีวิตและผู้คนก็เป็นแบบนั้นแหละเราไม่ต้องไปสนใจพวกเขาเวลาที่เห็นพวกเขาเราจะเห็นดวงตาที่ชั่วร้ายโทนี่ระบุ รบกวนสมาธิแฟนบอลลิเวอร์พูลเรียกร้องสโมสรแบนป้ายขอเสื้อเทนต์อเล็กซานเดอร์โน แบนป้ายขอเสื้อได้ไหมแฟนๆหลายคนเริ่มแสดงความรู้สึกรำคาญในเกมระหว่างลิเวอร์พูลพบกับบอร์นมัธที่แอนฟิลด์นะครับเมื่อมีเด็กชูป้ายขอเสื้อ matchday ของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนระหว่างที่เจ้าตัวกำลังเดินไปเตะมุม ระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับโดยระหว่างการถ่ายทอดสดแสดงเห็นเด็กชายคนหนึ่งขอเสื้อเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในช่วงที่เดินไปเตะมุมก่อนที่ทีมหงแดงจะเอาชนะบอร์นมัธไปได้ สามหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยหลังจากภาพดังกล่าวนะครับเผยแพร่ออกไปแฟนๆหลายคนในโลกออนไลน์ตั้งข้อสงสัยว่าบางทีมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแบนเนอร์ถูกแขวนในขณะที่เทนต์กำลังที่จะเตรียมเตะมุม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจำนวนแบนเนอร์ดังกล่าวปรากฏขึ้นในเกมต่างๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทำให้บางสโมสรเช่นโคเปนเฮเกนและอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสั่งแบนป้ายดังกล่าวเนื่องจากนักเตะไม่สามารถรับรองขอทั้งหมดได้ซึ่งจะทำให้แฟนๆผิดหวังทำให้ณตอนนี้แฟนบางคนเรียกร้องให้ลิเวอร์พูลพิจารณาว่าสโมสรจะสามารถจัดการกับมาตรการนี้ตามสมควรหรือไม่โดยความคิดเห็นแฟนๆระบุว่า ออนซีฮัสโพสต์ว่าผู้คนนำป้ายไปที่สนามฟุตบอลพร้อมกับลูกๆของพวกเขาโดยที่มองหาเสื้อนักเตะชั้นนำอันที่จริงมันอยู่เหนือการควบคุมโดยสิ้นเชิง ลุยส์โจนโพสต์ว่า ฟังดูเหมือนคนแก่ที่น่าสังเวชแต่ป้ายแบนเนอร์ Can I have your shirt ทำให้ฉันรำคาญจริงๆชอนโอโดโรเวนโพสต์ว่าได้โปรด แอล เอฟ ซี คุณสามารถห้ามคนงี่เง่าที่แอนฟิลด์กับป้ายขอเสื้อนักเตะได้ไหมขอบคุณ และ เอ เอฟ ซี ไซนี่โพสต์ว่าสโมสรต้องเริ่มติดป้ายห้ามขอเสื้อนักเตะนะ ลิเวอร์พูลควรเลือกใครนะครับเทียบผลงานไรอัน กราเฟนแบร์กกับชีคดูกูเร่กราเฟนแบร์กปะทะดูกูเร่เทียบผลงานของไรอัน กราเฟนแบร์กกับชีคดูกูเร่สองเป้าหมายของลิเวอร์พูลที่กำลังพิจารณาคว้าตัวมาเสริมแกร่งในแดนกลางต่อจากวัตรุเอนโดในช่วงเสมอนี้ลิเวอร์พูลนะครับกำลังพยายามเดินหน้าหากองกลางตัวรับคนใหม่หลังสองเป้าหมายที่อยากได้ตัวทั้งไมเซกาเชโดและโรเมโอลาเวียเชลซีปาดหน้าดึงตัวไปร่วมทีมแม้ล่าสุดนะครับหงแดงเพิ่งจะได้ตัววัตรุเอนโดมิดฟิลด์ทีมชาติญี่ปุ่นเข้ามาร่วมทีมแต่คาดกันว่าพวกเขายังอยากจะได้กองกลางเข้ามาเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งราย โดยนอกจากชีคดูโกเร่ ดาวเตะของคริสตัลพาเลซที่ตกเป็นข่าวก่อนหน้านี้แล้วล่าสุดก็มีชื่อของไรอัน กราเฟนแบร์กของไบเยิร์นมิวนิก เข้ามามีข่าวเชื่อมโยงอีกด้วยนะครับหากเปรียบเทียบผลงานของดูโกเร่กับกราเฟนแบร์กในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ออกมาเป็นดังนี้นะครับ ความแม่นยำในการผ่านบอล กราเฟนแบกมี แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดูเกเล่ แปดสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แย่งบอลจากคู่แข่งเลี้ยงบอลสำเร็จดูเกเล่ ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ กราเฟนแบก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าสกัดเฉลี่ยต่อเกมดูเกเล่ สองจุดสี่ กราเฟนแบก หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ตัดบอลสำเร็จเฉลี่ยต่อเกมดูเกเล่ หนึ่งจุดแปดสอง กราเฟนแบก หนึ่งจุดหก เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จดูเกเล่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กราเฟนแบก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกได้ว่าชีคดูเกเล่ครับมีผลงานและก็สถิติที่เหนือกว่าอย่างชัดเจน ความภาคภูมิใจชาวเอเชียไมเคิลโอเว่นยกคาโอรุมิโตมะแข้งระดับท็อปคลาสแข้งระดับท็อปคลาสไมเคิลโอเว่นตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษยกย่องคาโอรุมิโตมะนะครับปีกจอมพลิ้วของเบรตันแอนด์โอฟอัลเบียนว่าเป็นนักเตะระดับท็อปคลาสไปแล้วหลังโชว์ฟอร์มสุดยอดในแมตช์ล่าสุดนำต้นสกัดไล่ต้อนวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ สี่หนึ่ง ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับมิโตมะสร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นกับเบรตันในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกส่งลงไปเล่นแบบยืมตัวกับยูเนียนแซงสกัวลัวในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้เขากลายเป็นที่หมายปองของหลายทีมชั้นนำในลีกสูงสุดของเมืองบุรีรวมทั้งอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่อยากจะได้ตัวดาวเตะเลือดซามูไรในวัย ยี่สิบหก ปีมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้ ล่าสุดปีกทีมชาติญี่ปุ่นเพิ่งโชว์ลีลากระชากลักเลื้อยหลบผู้เล่นหมาป่าวูล์ฟแฮมป์ตัน สี่ถึงห้า คนก่อนที่จะส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายอย่างยอดเยี่ยมทำให้หลายคนยกย่องว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในประตูที่ยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เลยทีเดียวนะครับ ไมเคิลโอเว่นซึ่งเคยเล่นกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่ามิโตมะพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาคือผู้เล่นระดับท็อปคลาสและเป็นนักเตะที่ไบรตันไม่สามารถขายออกไปถ้าหากพวกเขาอยากจะประสบความสำเร็จพวกเขาเสียนักเตะชั้นยอดของพวกเขาไปถึงสองคนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับไมเซกายเซโดแต่พวกเขาต้องเก็บนักเตะคนนี้เอาไว้คาโอรุมิโตมะซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะระดับท็อปคลาสไปแล้วจังหวะนั้นเป็นหนึ่งประตูแห่งซีซั่นพอจบฤดูกาลเราจะมาพิจารณากันว่ามันสมควรเป็นประตูแห่งซีซั่นไหมไมเคิลโอเว่นระบุทิ้งท้าย แอดมินก็เห็นด้วยนะครับเป็นชาวเอเชียนะครับทีมชาติญี่ปุ่นคนนี้เนี่ยสร้างตัวเองจากทีมเล็กๆแล้วก็โด่งดังเป็นพลุแตกนะครับเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทีมดังๆจะต้องมาซื้อไปแน่นอนในราคาที่แพงนะฮะซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็มีโอกาสคว้าตัวอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็จะไปทับตำแหน่งกับหลุยส์ดิอาร์ตนะครับทางด้านปีกซ้ายและอีกปัจจัยหนึ่งก็คือค่าตัวนั่นเองแต่ผมแอดมินมีความภาคภูมิใจเพราะเขาเป็นคนเอเชียนั่นเองนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ยี่สิบสอง สิงหาคมนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ